อาเม อาเม
没有啊，没有，也没有哎，它体型就这样。它不会，它算结实哎。对啊，它这样算结实。
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง หม่าข้าวก่อนนะคะทุกคน ข้าวที่แอนหม่าก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นข้าวดำค่ะ แกะยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมข้าวดำ แล้วเราก็จะใส่ข้าวขาว โอ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้ จริง ข้าวไต้หวันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นเม็ดป้อมๆสั้นๆค่ะ จะคล้ายๆกับเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน เราได้ข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะเอาไปใส่น้ำที่ลำธารค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปใส่น้ำกัน ตำเครื่องหมักไก่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมสับ แล้วก็แอนจะใส่พริกนิดนึงนะคะทุกคน พริก ใส่เม็ดเดียวพอเพราะว่าคนไต้หวันเขาไม่กินเผ็ด เดี๋ยวเขากินไม่ได้ นี่ใส่ประมาณนี้ เราจะหมักไก่แล้วนะคะทุกคน โอ้โห หอมมาก ขนาดยังไม่ย่างนะคะทุกคนกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ดูสิว้า
ไม่
ไปเอาไม้ไผ่
ไปที่ยัง ไปเที่ยวบ่
ไปเที่ยวยังไปเอาไม้ไผ่ ไปทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปหาเอาไม้ไผ่นะคะ
เอา ต้นไม้บอก
ตัวนั้นจะเป็นจะหงจะเป็นนะจะเป็นเดี๋ยวแอนจะลงไป หาไม้ไผ่ตามริมธารเนี่ยนะคะทุกคนเผื่อมันจะมีต้นไผ่นะ ถ้ามันไม่มีต้นไผ่เราก็หาเอากิ่งไม้ ตามข้างล่างไอ้ข้างบนเนี่ยค่ะทุกคน แต่แอนคิดว่ามันก็น่าจะมีอยู่เนาะ โอ้ เส้นทางฮาลือโหดมาก โอ้ย โอ้นี่ไงใกล้ๆเราเอง <laughs> โชคดีมากเลยค่ะทุกคนมีต้นไผ่จริงด้วย โอ้ยระวังด้วยนี่
要小只还是要大只的？
要小只，最小。我有看到了，老公。那，
这个。
น่าจะพอแล้วละมั้ง โอ้ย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  ออกไปก่อน ยังไงก็เหรอ เราไม่ต้องเอาเยอะค่ะทุกคนเอาพอที่จะเอามาย่างไก่ก็ได้พอแล้วไปทางไหนอะเนี่ย มาทางนี้ โอเคเราได้ไม้ไผ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการย่างไก่กันค่ะแต่ว่าตอนนี้จะบอกว่าเรายังไม่ก่อไฟเลย ทุกคน สุดท้ายไก่เราก็ได้แล้วนะคะ 蒸米
对，我刚刚是用水先洗煮过，煮滚了之后再灌这个，
อ๋อใจอ๋อ这个OK
这样很快。
对。这叫炒什么？
马铃薯，
เมนูของเราวันนี้ก็คือมันฝรั่งผัดค่ะทุกคน
这个马铃薯啊，你看，
ไทยก็เจ้ามันฝรั่ง
满汤的那个
มันฝรั่ง
满汤啊，
มันฝรั่ง
哦，那个
potato
对 potato，然后它，这个水我倒掉。它切好，要用水洗，把淀粉洗掉。
有泡吗？
因为我怕我有泡水，因为它会变颜色，泡水就会白白的。哎，可以炒两次啊！你看锅很小。
อ๋อ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของการตั้งแคมป์นะคะทุกคน มันก็คือการที่เราแบบว่าทำกับข้าวร่วมกันนะคะ แล้วก็เอามากินด้วยกันประมาณนี้นะคะทุกคน เต็นท์นี้ก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกันนะคะ เต็นท์นี้เป็นเพื่อนใหม่ของเราค่ะ
换哥哥那个锅。
太低，我觉得快一点熟它，可是它也会
那没关系，我等一下我再下高一点。
โอเค โอเค
没有，我之前用它火温很快啊，今天不知道为什么。红萝卜丝，然后这是绿色辣椒，绿色辣椒，加盐，盐叫什么？
เกลือ ใส่เกลือ
ใส่เกลือ然后胡椒，
ใส่ อันนี้ใส่คือพริกไทย
好了，正常会加醋，可是我今天没带醋。
อ๋อ 姐姐你会讲ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
一人来一
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
一人来一
<laughs> ยายมีขายหอย
一米台怀，
ยายมอยขายหมี
一米台怀。
<laughs> 还在讲哦，
我的舌没有，我刚刚
要煮两次，它太小，锅煮太小。
锅小，嘿，等一下还有一个东西要炒。
เคยกินบอสุกแล้วบอเหรอเจ๊เจ๊
啊，
สุกแล้วเหรอโซแล้วมา
熟了，
โซแล้ว
土豆很快，用土豆丝很快，你吃吃看。
อ๋อ ครั้งแรกในการกินมันฝรั่ง ผัดมันฝรั่งค่ะ ยังไงวะ
脆脆的，一般土豆不是这样哦。
อร่อยดีค่ะทุกคน อร่อยนะอุ้ยไฟไหม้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 ไก่ฉันจะได้กินไหมเนี่ยทำไมมันลุกบึ้มบึ้มอย่างซี่โอ้ยไฟแรงมากทุกคน
好了，我们可以先吃。
老公，你煮一样
ปลาหมึกเอาบ่
ปลาหมึก
กินปลาหมึกบ่
กิน
อร่อยบ่
กินด้วยเอาจะรู้บอกอร่อยไม่อร่อยนี้จูว่าพูดแบบไม่เยอะจูนี่เบิ้ลบอกเอาอร่อยไม่อร่อย
要不要辣一点？
可以啊。
可以哦。
恁看恁食啥物？
เออน่ากินมากเลย
有人要蛋吗？我有看到你们有蛋。
有，我要一个，
还有谁？
一个早上有吃的。
好。
OK。
你看，你看紧港四人为了你们特地去买啤酒要请。
啊，一起喝啦！
有，我还那边还有两手。我看你想，看你在喝，我也想喝了。
我，
啊，是你自己养。
哦，谢谢谢谢。
<laughs> 嗯。
这样要搬过来的啦。
问伊看有饭无？咱的饭予伊食。
咱饭予伊食。
你们要吃饭吗？
你们煮你们的食物，然后我们有饭吃一点。哦。
日本的饭。
没有你没有你吃看看，
给他们吃一口，你给你予𪜶食一喙看觅，食看
嗯。
用
觅。
不一样的东西煮啊。
你看看。